สวัสดีประเทศตุรกีนะครับผมตอนนี้ผมกำลังที่จะเตรียมข้ามด่านไปยังประเทศตุรกีนะครับหลังจากที่เดินทางมาประมาณเกือบ4 เดือนนะครับตอนนี้ความฝันของผมใกล้ที่จะเป็นจริงเลยนะฮะผมกำลังจะมีภรรยา ตอนนี้เนี่ยเวลามันก็กระชั้นชิดมากแล้วก็ผมมีเวลานะครับ1 เดือนในประเทศตุรกีซึ่งภายใน1 เดือนเนี่ยผมแบ่งเวลานะครับจะเดินทางเนี่ยปั่นจักรยานประมาณ10 วันก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการดำเนินการเตรียม ยื่นจดทะเบียนนิกะห์แล้วก็งานแต่งนะครับก็จะต้องจัดสรรเวลาให้มันทันเวลาในช่วงนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจตลอดการเดินทางนะครับภารกิจมันยังไม่เสร็จสิ้นทุกคนผมยังต้องเดินทางไปถึงเมืองอังคาราแล้วก็ไปนิกะห์แล้วก็สิ้นสุดด้วยการแต่งงานแล้วก็พาภรรยากลับประเทศไทยนะครับ ไปกันต่อ
ยอด